สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูโครงการที่สภาได้อนุมัติไปแล้วนะคะ เป็นโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตนะคะ ซึ่งเป็นทางเข้าของ สุขสบายโฮม เดี๋ยวจะไปดูป้ายโครงการที่ชาวบ้านร้องมานะคะ ว่าโครงการที่เราอนุมัติก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ค่ะ ก็คือโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กหมู่ที่ ยี่สิบสอง บ้านแก่นทองธานี ซอยผ่องอำไพหกนะคะ ซึ่งงบประมาณก่อสร้างก็จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นหกร้อย ถ้าจะดูปริมาณเนื้องานนะคะ หกร้อยสามสิบหก ขนาดกว้างก็คือ หก เมตร ยาว หนึ่งร้อยหก เมตร ถนนเส้นนี้ก็คือเส้นที่เราอนุมัติทั้งหมด อันนี้คือโครงการที่เราอนุมัติก็คือจะตรงขึ้นไป แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือวันนี้หมู่บ้านจัดสรรได้ เทคอนกรีตไปบางส่วนแล้ว ซึ่งกลายเป็นว่า ตามระเบียบหรือขั้นตอนของการทำงานเนี่ยจะต้องตัดเนื้องานส่วนที่ไม่ได้ทำออก ตัดงบประมาณส่วนที่เราไม่ได้ทำออก ซึ่งผู้รับจ้างก็จะต้องทำงานตามเนื้องานที่มีอยู่เดิมก็คือเท่าเดิม แล้วก็ ในส่วนที่หมู่บ้านจัดสรรทำไปแล้วเนี่ยต้องประมาณออกมาว่าเป็นเป็นประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆแล้วระยะทางจะต้องไปต่อจนถึง ส่วนข้างหน้าที่หมู่บ้านจัดสรรทำ
ถ่าย ถ่ายไปข้างหน้าหน่อย
ตรงพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่หมู่บ้านจัดสรรดำเนินการเอง ซึ่งจะต้องเป็นการที่เราต้องตัดเนื้องานออกแล้วตัดงบประมาณที่เราอนุมัติ แต่กลายเป็นว่าหมู่บ้านจัดสรรผู้รับจ้างอะค่ะทำอยู่ตรงนู่นเลยค่ะ ที่ ผู้รับจ้างทำงานเพิ่มในส่วนที่เนื้องานที่เหลือที่ไม่ได้ทำแต่ไม่ได้อยู่ในแบบที่สภาอนุมัติไปนอกเหนือจากที่โครงการได้อนุมัติ ซึ่งในความเป็นจริงไม่สามารถที่จะดำเนินการในส่วนนี้ได้ เพราะว่านอกเหนือจากแบบแปลนที่เราได้อนุมัติผ่านสภาไป แล้วก็ไม่แน่ใจว่าโครงการตรงจุดนี้อยู่ในแผนของเทศบาลหรือยัง หากถ้ายังไม่อยู่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้ หรือแม้กระทั่งถ้าอยู่ก็จะต้องได้รับการอนุมัติจากสภาอยู่ดี จึงจะสามารถดำเนินการได้ ซึ่งถือว่าพื้นที่ตรงนี้ที่ผู้รับจ้างได้ดำเนินการเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าสภาพก็ไม่ได้มีความ เชื่อมโยงกันกับถนนเดิม แล้วก็สุดทางก็คือ พื้นที่ก็จะยังเหลือที่เป็นดินอยู่ ซึ่งไม่ได้เทครบจบจนสามารถที่จะสร้างความสะดวกสบายในการสัญจรให้กับชุมชนได้ กลายเป็นว่า เป็นการสร้างปัญหาเพราะกลายเป็นถนนตรงจุดนั้นก็คือจะเละลงไปจากการที่เมื่อก่อนกลายเป็นเป็นถนนลูกรัง แล้วก็ วันนี้กลายเป็นถนนแค่ถนนดิน ซึ่งอีกไม่นานจะถึงฤดูฝนหน้าฝนเข้ามาละ ถนนตรงนี้น่าจะมีปัญหาต่อไปในส่วนที่มันจะซอฟลงเละลง แล้วก็จะสร้างความลำบากในการสัญจรให้กับชาวบ้านมากขึ้นนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ชาวบ้านได้ร้องเรียนเข้ามาที่มิตรภาพบ้านเป็ด ซึ่งเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบลงพื้นที่เพื่อที่จะรับรู้รับทราบปัญหา และเพื่อที่จะแก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้น วันนี้สภาพที่เห็นก็คงจะเห็นว่า เทศบาลเมืองบ้านเป็ดที่จะกำลังจะเกิดขึ้น แต่ในการบริหารจัดการหรือว่าการพัฒนายังมีปัญหาอีกมากมายที่รอให้มิตรภาพบ้านเป็ดได้เข้ามาดำเนินการแก้ไขค่ะ